สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องเปรียบเทียบขนาดของวัสดุทรงกลมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงก่อนดีกว่า
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่ม
ทำ
กระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้น ขึ้นฟ้า ลงพื้น มาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้ม พร้อมแล้วยิ้ม อ้าวยิ้ม
ยิ้ม
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเพลงจบแล้วสนุกกันไหมเอ่ย เมื่อเราฟังเพลงจบแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรื่องเปรียบเทียบขนาดของวัสดุทรงกลม ซึ่งวงกลมเป็นรูปเรขาคณิตที่มีเส้นโค้งรอบวง ไม่มีด้านและไม่มีมุมค่ะ ดังนั้นวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเปรียบเทียบขนาดของวัสดุทรงกลมกันนะคะ โดยคุณครูจะยกตัวอย่างวัสดุทรงกลมมา 3 ตัวอย่างค่ะ คือ ลูกบอล ลูกเทนนิส และลูกปิงปองนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าวัสดุทรงกลมชนิดไหนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคะ เอ๊ะมีใครรู้ไหมนะ ใช่แล้วค่ะ คือลูกบอลนั่นเองค่ะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ เอ๊ะแล้วเด็กคิดว่าวัสดุทรงกลมชนิดไหนที่มีขนาดกลางคะ มีใครรู้ไหมนะ ใช่แล้วค่ะ ลูกเทนนิสนั่นเองค่ะ เอะและเด็กๆคิดว่าวัสดุทรงกลม ชนิดไหนที่มีขนาดเล็กที่สุดคะ มีใครรู้ไหมเอ่ยว่าคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือลูกปิงปองนั่นเอง และเด็กๆช่วยคุณครูเรียงขนาดของวัสดุทรงกลมที่มีขนาดจากใหญ่ไปเล็กกันได้ไหมคะ มีใครช่วยคุณครูเรียงได้ไหมเอ่ย ขนาดใหญ่ที่สุดก็คือลูกอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกบอลนั่นเอง เอะแล้วต่อจากลูกบอลคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกเทนนิสนั่นเอง และต่อจากลูกเทนนิสที่มีขนาดเล็กที่สุดคือ ใช่แล้วค่ะ ลูกปิงปองนั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุทรงกลมทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ มีความแตกต่างกัน แต่จะมีลักษณะที่เป็นทรงกลมเหมือนกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะคำถามก็คือ เด็กๆคิดว่าวัสดุทรงกลมชนิดไหนมีขนาดใหญ่ที่สุดคะ มีใครจำได้ไหมนะ ถ้าเด็กๆคิดออกแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอขณะตอบคำถามมาฝากคุณครูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย